อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอาภิวาติมิ สวากขาตุภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะตุสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะตุอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตุอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตุอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนัง กัจฉามิสังฆัง สารนังกัจฉา มิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉา มิตุติยัมปิธัมมัง สารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉา มิตาติยัมปิพุทธัง สารนังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉา มิตาติยัมปิสังฆัง สารนังกัจฉามิติสารนากามานัง เยจาพุทธาติตาจาเยจาพุทธา นากาตา ปัจจุปันนาจายิพุทธาหังวันตามิติสตา เยจาธัมมาติตาจาเยจาธัมมา นากาตา ปัจจุปันนาจาเยธัม มาหังวันตามิติสตา เยจาสังฆา ติตาจาเยจาสังฆา นากาตา ปัจจุปันนาจาเยสังฆา หังวันตามิติสตา เยจาธาตุอาติตาจาเยจาธาตุ อานากาตา ปัจจุปันนาจาเยธาตุอาหังวันตามิติสตา เยจาปาตาอาติตาจาเยจาปาตา อานากาตา ปัจจุปันนาจาเยปาตาอาหังวันตา มิติสตา เยจาปุถิอาติตาจาเยจาปุถิ อา นากาตา ปัจจุปันนาจายิปุถิอาหังวันตามิติสตา เยจาปิมปาติตาจาเยจาปิมปา อานากาตา ปัจจุ ปันนาจายิปิมปา หังวันตามิติสตา ยิจากิสาติตาจายิจากิสา อนาค ตา ปัจจุปันนาจายิกิสาหังวันตามิติสตา พุทธาปัจเจกพุทธานังธัมมังสัง ขันจาธาตุโย พุทธิเจติยาปิมปานังอาตุลายานามา มิหัง อาตุปามายาสปิสังสตานัง สุขากามาตัง ปาสิตวกามาตุเมตังสัพพสติสุภาวายี สุขีภาวยานิตุโคอาหังนิจัง อาหัง วิยา หิตาจามิสุขีโหนตุมัชฌตาจาทาวิ ริโน อิมัมหิกามาเคตัมหิสตาโหนตุสุขีสตา ตาตุปารัญจารัจเจสุจักาวาเลสุจันตุโน สามันตาจักาวาเลสุสตานันติสุปานิโน สุขีโนปุกาลาภูตา ตาภาวากาตาสิยุง ตถาอิทิบุมาเจวะอาริยานาริยาปิจา ทิวานารา ปายาธา ตาธาตาสา ติสาสุจา ติ นามามิพุทธัง กุณาสาการัน ตัง สตาสตาโหนตุสุขีอาเว รากายโยจิคันโยสกาโลตุกัน โท กะชันติสเป มารานังอาหัน จา นามามิธัมมัง มุนิราชาติสิตัง สตาสตาโหนตุสุขีอาเว รากายโยจิคันโย สกาโลตุกัน โท กะชันติสเป มารานังอาหัน จา นามามิสังฆัง มุนิราชาสาวกัง สตาสตาโหนตุสุขีอาเว รากายโยจิคันโยสกาโลตุกัน โท กะชันติสเป มารานังอาหัน จา อุเตตายังจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามาสามิหริสวันนังปทวิปภาสังตยจักุตาวิหาเรมุติวาสัง เยพรหมนาเวตกุสปะธัมเมเต เมนะโมติจามังปาลายันตุ นามัทุพุทธานังนามัทุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโม วิมุตติยา อิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนา สุโขพุทธานังอุปาโตสุขาสัทธมเตสนา สุขาสังคัสสาสามกีสมกานังตาโปสุโข ติวาตาปติอาติโจรติงอาภาติจันติมา สันนัตโทคติโยตปฏิชายิตปฏิพรัมมโน อัทสะปะมะโหรติงปุโธตาปฏิติจาสา นามารูปังอานิจัง ขายาที นานิจัง วาตานิปานัง นามารูปังตุขัง พยาธิ นาสุขัง วาตานิปานัง นามารูปัง อนัตตาอาสารกาที นาสา รัง วาตานิปานัง นามารูปัง อานิจัง นามารูปัง ตุขัง นามารูปัง อนัตตา นิจัง วาตานิปานัง สุขัง วาตานิปานัง สา รัง วาตานิปา นัง นิปา นัง ปารามัง สุขัง นิปานาปัจจโย โหนตุโน นิจัง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโน สุกโตโลกวิตูอนุตตโรปุริสตัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาตุภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวติตาโป วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสายุกานิอัฏฐาปุริสาปุกาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยตักขินยโยอัญจลิการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เอวังพุทธังสรันตานังธัมมังสังขันจาภิกขโวภายังวา ชัมพิตตังวาโลมหังโสวาโสนาเหสาติติ อาสีติธรรมขันธสหัสสานิจตุมาจตุภานิติ นาวโลกุตระธรรมเมสเปติธัมมาสิราสานามามิ สุวิอาติมาสังอังคุปาปามัจจุปาสังวิทาปุกายปาสุตังไกยังไวยาการนัง กาถาอุตานังอิติวุตตกังจาตกังอาภูตาธัมมัง เวตันลาธัมมังปริยติธัมมังปฏิปติธัมมังปฏิเวทธัมมัง นาวโลกุตระธัมโมนิปานาธัมโมอาหังวันตามิติ สา ตา วันตามิพันติสาปังอาปาราทังคามาทามิพันติมายา กาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสา มินา กาตัง ปุญญัง ไม หังตาตาปังสาธุ สาธุอนุโมตา มิ พันติข้าแด่เจ้ากู อาหังอันว่าข้าวันตามีก็ไว้ ตวงยังเจ้ากูแล ตุมหีอันว่าเจ้ากูข้ามาทาจุงออดสี สาปังอาปาราทัง ยังตูดตังมน มีเกคาพันติข้าแด่เจ้ากูปุญญังอันว่าบุญมายาอันผู้คา กาตังหากใดกาตัมสามีนานเจ้ากูอนุโมติตาปังพึงยินดี ปุญญังอันว่าบุญสามีนานเจ้ากูกาตังหากใดกาตัม ตาตาปังปึงหือไม่หังแก่ข้าอาหังอันว่าข้า อนุโมตามิก็อนุโมทนาจำจึนยินดีสาธุสาธุโดยดีแด่